สวัสดีครับพบกับเบิร์ตโตโยต้านะครับวันนี้เบิร์ตนะฮะจะพามาดูนะครับเจ้า Revo Cab Z Edition นะครับตอนนี้มีแคมเปญเด็ดๆโดนๆนะครับเช่นนะครับในเรื่องของการออกรถ 1 บาทนะครับเลือกได้เลยครับอยากจะได้ฝาหน้าคาร์บอนแท้มอนซ่าแบบนี้ หรือนะครับได้เป็นตัวล้อแม็กนะครับผมลายดุๆโหดๆนะครับ5ก้านแบบนี้นะครับสวยงามนะครับลองดูนะฮะเราตัดด้วยน็อตสีแดงนะครับเลือกได้นะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับผมตัวนี้หน้ายางถึง 255 50 ขอบ 18 เลยนะครับผมสบายๆทนๆนะครับอย่างนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับราคา 619,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวนะครับจะถูกลงอีก 7,000 บาทเหลือ 612,000 บาทนะครับมาเราดูกันนะครับเชิญเลยครับ ไปมาเดี๋ยวเชิญทางนี้ นะครับตัวนี้นะครับเรามาดูความสวยงามของตัวฝากระโปรงหน้าคาร์บอนกันนะครับอย่าลืมนะครับออกรถ 1 บาทนะครับเลือกได้เลยครับอยากได้ฝาหน้าคาร์บอนแบบนี้นะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีทุกรายการนะครับพรบจดทะเบียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับฟรีในเรื่องของต่อนะครับ warranty ตัวรถนะครับจาก 3 ปีแสนโลเป็นแสน5 ปี150,000โลด้วยนะครับตัวนี้มูลค่า 30,000 กว่าบาทนะครับต่อ warranty ให้ด้วยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมอันนี้เป็นทางสนับสนุนพิเศษนะครับจากลูกค้าโตโยต้าของเรานะครับทางนี้เลยครับ โอเคเห็นไหมครับผม ดูได้เลยครับตัวนี้กระจกมองข้างมีพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับพร้อมถุงลม3ใบนะครับเบรก ABS นะฮะกุญแจรีโมทนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมาครบๆเลยนะครับแน่นอนนะครับเรื่องของ Toyota ของเราเน้นเรื่องของความทนนะครับการใช้งานระยะยาวได้ฮะดูได้เลยฮะทุกวันนี้นะครับ Mighty X นะฮะยังขับอยู่เลยนะฮะยังมีราคายังมีโอ้โห20 กว่าปีนะ22 ปีถึง 25 ปีได้เลยนะครับมาดูทางนี้นิดนึงนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ เลือกได้นะฮะหล่อๆนะครับผมตัวนี้มาตรงของเรามาพร้อมกับเกียร์นะครับผม manual 6 speed นะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับจะมีเบาะ cab ใส่ให้นะครับ โอเคด้านในนะครับโอ้โถงกว้างขวางนะครับสามารถปรับเอนได้สุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเครื่องเสียงเรามีจอนะครับผมเป็นจอนะครับรองรับนะครับ Apple CarPlay ด้วยนะครับด้านใน ตัวนี้สามารถเพิ่มนะครับกล้องถอยได้ด้วยนะครับก็คือว่าเป็นต่อบล็อกเลยนะครับไม่ได้แปลงอะไรเนาะแปลงแทนเบ้ามือจับด้านหลังเลยนะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับเกียร์ถอยด้วยนะฮะพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางเลยนะครับมีสูงต่ำเข้าออกนะครับตามสรีระนะครับเบาะปรับได้6ทิศทางนะครับหน้าหลังนะครับสูงต่ำนะครับผมปรับเอนนะครับตัวนี้นะครับผมมีที่เก็บของด้วยนะครับตัวนี้เป็นวัสดุเดียวกันกับตัวท็อปเลยนะเหมือนตัวร้านนะครับเกจด้านล่างนะครับสามารถใช้กุญแจล็อกเกจได้นะครับเนี่ยในคู่มืออยู่ด้านในนะครับที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับสามารถปิดแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับกรณีที่เอาคาร์ซีทวางนะครับเพียงแค่เราใช้กุญแจนะฮะไขบริเวณนี้นะครับด้านข้าง นะครับล็อกไว้มันก็จะขึ้นเป็น airbag on หรือ off นะครับอันนี้เฉพาะกรณีใช้คาร์ซีทด้านหน้านะครับโอเคตัวนี้ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับอันนี้ในที่ซ่อนเงินคุณภรรยาอยู่บริเวณนี้นะครับผมด้านในนะฮะแอร์ด้านข้างสามารถปิดให้สุดในการดันแบบนี้นะครับผม ถ้าตรงกลางก็สามารถปิดเวลาหนาวนะครับเพราะโตโยต้าแอร์หนาวมากนะครับเลื่อนขึ้นลงตรงนี้ได้เลยนะครับรวมถึงนะครับตัวนี้ไฟนะครับสองนะฮะสองตอนเลยด้านหน้านะครับไฟอ่านพื้นที่นะฮะช่องเก็บแว่นมีให้นะรวมถึงด้านตรงกลางด้วยนะฮะเป็น cab นะฮะแต่ว่าใส่ให้หมดเลยนะครับกว้างขวางนะครับรวมถึงตรงนี้นะครับผมมีการเพิ่มเติม นะฮะใส่ตรงนี้ด้วยนะฮะมีกล่องด้วยนะฮะ ที่วางแขนนะครับผม นะฮะด้านในเป็นไฟสวยๆนะครับก็หลายๆท่านก็จะบอกว่าในกลุ่มในขับก็จะบอกว่าเหมือนกับ cockpit นักบินนะครับเวลากลางคืนนะฮะสวยงามนะครับ มาตัวนี้ Smart Cab เข้าออกง่ายนะครับสะดวกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อนะครับ นี่ล้อนะฮะสวยงามนะครับชอบแบบไหนเรามีลายให้เลือกนะครับโอเคตัวนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับจริงๆถ้าชอบนะครับเป็นแบบแต่งก็สามารถเลือกเปลี่ยนเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้มาด้านหลังนะครับตัวนี้เราจะไม่ใช้สลิงแล้วนะฮะใช้เป็นตัวล็อกนะครับเป็นตัวเหล็กเลยนะครับของเราจะเป็นแบบ2ชั้นนะอันนี้คือจริงๆอันเดียวก็พอแล้วนะครับแต่ถ้ามันกรณีการวางพาดด้านหลังนะครับผมก็จะมีตัวนี้น้ำหนักตัว2นะครับเป็นตัวรองรับนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับอันนี้ไว้รองรับกรณีที่เป็นคนนั่งหลังนะครับหรือว่าพาดของหนักนะครับจะมีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับ ไป เราดูด้านหน้ากันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราคุยเรื่องแคมเปญกันนะครับ อย่างสวยงามนะครับ610,000สีขาว612,000 บาท นะครับออกรถได้ตั้งแต่1 บาทนะครับผม มาเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหรือนะครับถ้าอยากได้แบบคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามีฟิล์มมีอะไรติดให้นะครับอยากได้ฝาคาร์บอนแท้แบบนี้นะครับอยากได้ล้อแม็กนะฮะขอบ18แบบนี้นะครับออกรถเพียง 19,000 บาทได้แบบนี้เลยนะครับจบครบๆนะครับ 19,000 บาทได้แบบนี้เลยการส่งนะครับมันก็จะมีอยู่ตั้งแต่ 8,000 จนถึง 10,000 นะครับขึ้นอยู่ว่าเราเลือกรูปแบบการส่งแบบไหนนะครับส่งกี่ปีนะครับท่านไหนนะครับมีรถคันเดิมนะครับอยากจะเปลี่ยนนะฮะอยากจะซื้อเพิ่มเติมนะครับบางท่านบอกว่ามีคันเดิมพี่อยากขายแต่ว่าพี่ไม่เอามาเดิมเอามาดาวได้ไหมพี่คันใหม่พี่อยากใช้ออกรถ1 บาทได้ไหมได้ครับผมเบิร์ดยินดีนะครับเลือกได้เลยครับเพราะว่าถ้าลูกค้านะครับเป็นเจ้าของรถนะฮะคันเดิมนะครับอยากจะเอามาดาวเพิ่มไม่อยากดาวแบ่งดาวมาส่วนหนึ่งนะครับหรือบางท่านบอกว่างวดยังไม่หมด turn ได้ไหมเบิร์ดได้ครับบางทีบอกว่างวดบางทีเรามียอดจัดค้างอยู่ประมาณ100,000เนาะแต่ว่าเราขายได้สมมติว่าได้ 250,000อย่างเงี้ยอีก150,000อาจจะเก็บไปไว้แล้วคันใหม่มาออก1 บาทก็ได้นะครับผมโอเคครับตัวนี้นะครับ มีอะไรนะครับผม add ไลน์นะฮะหรือโทรมาได้เลยนะครับเพราะตัวนี้เบิร์ดกำลังแก้ไขในเรื่องของระบบ inbox เขาอยู่นะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับถ้าตอบกลับไปได้เดี๋ยวเบิร์ดจะรีบตอบกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับใครสนใจรุ่นไหนนะครับสอบถามได้นะครับยินดีให้บริการนะครับเบิร์ดโตต้าโคราช1988ติดบขสใหม่อยู่โคราชนะครับผมยินดีนะครับยังไงวันนี้นะครับเบิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ